เลือดก็โปรตีน กล้ามเนื้อก็โปรตีน กระดูกสร้างจากแร่ธาตุแคลเซียม และส่วนที่เป็นโปรตีนที่อยู่ในกระดูกคือโปรตีนชนิดคอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นโปรตีนสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้เราทานโปรตีนไม่ครบ ไม่มีทางที่เราจะเป็นคนที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นสารอาหารหมู่แรกที่เราต้องทานให้ครบก็คือโปรตีน หน้าที่ของโปรตีนก็คือเรากินโปรตีนเข้าไป ร่างกายเราจะเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ ไข่ที่เรากินเข้าไปเพิ่งผ่านตรุษจีนมาใช่ไหม ทานครบเลยใช่ไหมคะ เคก็น้ำหนักขึ้นค่ะหลังตรุษจีน ขนมเทียน <laughs> อร่อยมากนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ร่างกายจะเอาเนื้อสัตว์ต่างๆ ไปย่อย ย่อยเรานึกถึงเวลาเรากินข้าวเรากินไก่ไปเป็นชิ้นใช่ไหมคะ แต่ร่างกายเราไก่เป็นชิ้นไปใช้ไม่ได้ เพราะจะต้องย่อยจนเละเหมือนโจ๊กเลย ร่างกายจะดูดซึมผ่านเซลล์เอาไปใช้ได้ โปรตีนหนูจะถูกย่อยจนกลายเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนเราเรียกว่ากรดอะมิโนนะคะ เคยได้ยินไหมคะในโฆษณาที่เขาบอกกรดอะมิโนจำเป็น กรดอะมิโนไม่จำเป็น เคยได้ยินไหมคะ นั่นแหละค่ะ ร่างกายเราต้องการกรดอะมิโนทั้งหมด 21 ชนิด ไม่ต้องจำพี่เก๋เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ แต่มันจะมี 9 ชนิดที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ ต้องได้จากอาหารเท่านั้นเขาเรียกว่ากรดอะมิโนจำเป็น ซึ่งเมื่อร่างกายเราได้ 9 ชนิดครบ เขาจะเอาไอ้ 9 ชนิดนี้ไปแตกต่ออีก 12 ชนิดกลายเป็น 21 ชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องได้กรดอะมิโนจำเป็นนี้ 9 ตัวครบถ้วนในทุกๆวัน ถ้าวันไหนเราได้ไม่ครบ สมมุติวันนี้พี่1 สกู๊ป 1 ช้อนน้ำตาล 18 ถึง 22 23 กรัม เราคิดตามนะคะ คนป่วยคนแก่ กินแล้วออกแรงเยอะไหม ไม่เยอะ แล้วกินน้ำตาลเยอะแล้วนอนเฉยๆ ไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆ อ้วนไหมคะ อ้วนนะคะ เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไฮโปเน็กจึงเหมาะมากๆ คุ้มมากๆนะคะ 1 ซองให้โปรตีน 18 กรัม ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล และเป็นสตีเวีย เป็นหญ้าหวาน ปลอดภัยมากๆ ทั้งผู้สูงอายุ 40 ยังผู้สูงอายุเนอะวัย 40 up นะคะ คนป่วยนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ